สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะหมอนรองกระดูกสันหลังเป็นอวัยวะส่วนสำคัญที่ทำหน้าที่คั่นกลางระหว่างกระดูกสันหลังในแต่ละคู่ ซึ่งหมอนรองกระดูกสันหลังนี้นะคะจะมีลักษณะยืดหยุ่นได้เพื่อให้สันหลังของเราสามารถขยับได้ค่ะถ้าเกิดว่าหมอนรองกระดูกสันหลังของเราเกิดภาวะเสื่อมเนี่ยจะต้องไม่ดีแน่ๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปคุยกับคุณหมอในเรื่องของภาวะหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมกันค่ะ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องของภาวะหมอนรองกระดูกเสื่อมค่ะคุณหมอก่อนอื่นต้องถามว่าภาวะนี้เกิดจากปัจจัยอะไรคะคุณหมอ
ก็เป็นเรื่องของการใช้หลังที่ผ่านมาอายุที่มากขึ้น
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่า มีการใช้งานหลังที่ผิดลักษณะ หรือว่าเคยได้รับอุบัติเหตุมาก่อนนะฮะมีโอกาสที่จะเกิดได้ในทุกช่วงอายุครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยควรจะรีบมาพบแพทย์ครับ
ค่ะ อืม และเมื่อเป็นแล้วเนี่ยค่ะคุณหมอเราจะสามารถรักษายังไงได้บ้างคะ
เมื่อได้การวินิจฉัยแล้วเราจะมาดูจากอาการแสดงคนไข้อยู่ในระยะใด นะครับมีข้อบ่งชี้ในการรักษาแบบไหนก็มีการรักษาแบบไม่ผ่าตัด แบบผ่าตัดแล้วก็มีการรักษาแบบการใช้กายภาพบำบัดหรือการแพทย์ทางเลือกต่างๆมากมาย
อืม อืม ค่ะ
ที่จะอยากฝากไว้ก็คือเรื่องของท่านที่ยังไม่ได้เป็นการดูแลรักษาตัวเองก็คือเรื่องของดูแลไม่ให้น้ำหนักตัวมากขึ้นระมัดระวังในเรื่องของการนั่งระมัดระวังไม่ให้เกิดอุบัติเหตุออกกำลังกายอย่างเหมาะสมนั่งหนึ่งชั่วโมงลุกยืนหนึ่งนาทีไม่ถือของหนักเกินไปนะครับนะพวกนี้ก็จะช่วยป้องกันปัญหาที่จะเกิดต่อหมอนรองกระดูกได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ รู้อย่างนี้แล้วคุณผู้ชมก็อย่านิ่งนอนใจนะคะถ้าหากมีอาการเริ่มต้นให้รีบไปพบแพทย์เลยค่ะเพราะถ้าหากว่าปล่อยไว้นานๆเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเดินไม่ได้เลยก็ได้นะคะอยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดีอย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และสามารถพูดคุยและทำกิจกรรมกับเราได้ทาง Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋ววันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ